สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้องซึ่งเพิ่นดัดแปลงเป็นร้านค้าแล้วก็เป็นเป็นบ้านน้ำเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ มีความกว้างอยู่แปดเมตรนะคะ ส่วนด้านยาวนี่ยาวสิบเมตรนะคะ พี่น้อง บ้านหลังนี้นี่ใส่งบประมาณสร้างหลายปานใดคะแม่
ซ้ำนี่เนาะนี่ซ้ำนี่บ่มีปูกระเบื้องบ่มีหยัง
ค่ะ ค่ะ
ตามเห็นแล้วนี่ล่ะ
ซ้ำโครงสร้างซ้ำที่เห็นอยู่นี่นะคะ
เออ แม่เฮ็ดเบิดบ่หลายเลยเนี่ยแม่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองบ่คะ
เฮ็ดเฮ็ดจ้างสร้างเพิ่นซอยนะ
โอ้เฮ็ด โอ้
แม่ก่ออิฐก่อหยังซอย
เจ้าของเป็นสร้าง
โอ้แม่ก็อิฐเองบ่คะ
ก่อซอยก่อนำกันกับสร้างเพิ่นนี่ล่ะ
ป้าดค่ะพี่น้องเพิ่นเก่งแฮงเลยค่ะ อ่าแม่เพิ่นก็อิฐเองเนาะค่ะบ้านหลังนี้
คือ อืม บัดนี้
ค่ะ
ลูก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 ชายเพิ่นก็เสียมเล็กเสียมหยังก็ได้จังซี่นะเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดผู้หาจ้างสร้างมาผู้เดียว
อ๋อ
ต่างสร้างมาเฮ็ดซอยมาเฮ็ดซอยกัน
ค่ะ
เออเพิ่นเพราะว่าเฮาก็บ่สร้างแฮงแต่ว่าจ้างสร้างเพิ่นมาเฮาเป็นลูกมือเพิ่นจังซี่นะ
อ๋อ
เขามาพาเฮ็ด
ค่ะ
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดซอยสร้างน้ำเนาะค่ะเสาจักต้นค่ะแม่นี่
แม่น เสามันจักต้นล่ะแต่ต้นนี้มันก็เก้าสิบสิบสองต้น
เสาสิบสองต้นเป็นเสาหน้าหาเนาะค่ะเนาะ
เสาหน้าหา
ค่ะคือตรงนี้เฮ็ดเป็นเป็นบ้านนำบ่คะเป็นร้านค้านำเนาะค่ะ
เป็นบ้านเป็นลานค้านำเฮ็ดให้ลูกชาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บ้านก็ซื้อลูกชาย
ค่ะบ้านนี้ในงบประมาณแสนหาเนาะค่ะ ค่าวัสดุนี่อ่าค่าสันไทยนี่หลายปานใดแม่
แม่บ่ได้แยกเนาะคือแม่ร่วมเบ็ดเสร็จ
ค่ะ อ๋อ ก็คือรวมเบ็ดเสร็จนะคะ
อืม
พี่น้อง
เออเบ็ดเสร็จที่เฮ็ดไปแล้วแล้วซ้ำนี่
หนึ่ง ค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะมานี่อ่าพื้นที่ยกขึ้นนะแม่ตัวบ้านนี่ยกขึ้นประมาณจักเส้นค่ะ
เนี่ย นี่บ่
ค่ะ
มันแม่ยกไว้นะมันสามสิบเซนแต่ลูกมันก็เอาดินถมถมเข้ามาอีก
อ๋อยกไว้สามสิบเส้นเนาะค่ะ
ผมเรื่อยๆเลยต่ำ
แม่น
มานี้ดังดังโตที่ต่อขึ้นนะแม่เสาต้นแรกตรงนี้นะประมาณสูงประมาณจักเส้นค่ะ
เป็นเม็ดเม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งเนาะค่ะบัดนี้เสาที่สองเนี่ยแม่
แม่ ต้นนี้แม่ก็บ่ได้บ่ได้รายละเอียดแม่ก็สิบ่ฮู้ปานใดเนาะ
เสาที่สองนี่ประมาณ ประมาณหกสิบเซนเนาะค่ะ
เออ
พี่น้องเสาที่สองค่ะ
ก็สิลงไปเรื่อยๆนะอืม
เสาสุดท้ายนี่เพิ่นบ่ได้ต่อดังขึ้นนะคะ พี่น้องเป็นทรงโมเดิร์นเนาะค่ะเนาะอ่ามีมีหนึ่งห้องนอนเนาะค่ะ
แม่น แม่นมีหนึ่ง
หนึ่งห้องนอนแล้วก็อ่าเป็นหนึ่งห้องห้องโล่งนะคะ พี่น้องห้องนอนนี่พื้นที่หลายปานใดแม่
ห้องนอนก็บ่หลายดอกเนาะมันสิแม่เฮ็ดห้องนอนอยู่หั่นนั่นเอาเอานี่มันก็สิอยู่ประมาณจักสามคูณสามนี่ล่ะ
สามคูณสามเนาะค่ะเนาะบัดนี้ตรง
เออ เพราะว่าสี่ตัวสี่เฮาก็ไว้ถ้าย่างออกย่างเข้ามันเป็น
ค่ะโต๊ะร้านค้านี่แม่ประมาณเท่าใดคะ
อันนี้มันก็สิโอ้แม่นสิอยู่สี่กว้างสี่คูณห้านี่ล่ะลูก
สี่คูณห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ตรงนี้เดี๋ยวค่ะตรงตรงทางเขานี่ค่ะ
เออ
ตรงที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ข้างหน้านี่วะ
ค่ะ
ข้างหน้านี่มันสามเมตร
สามคูณ
กว้างสี่แม่น
กว้างสี่ยาวสามเนาะค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ พี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะ ก็คือตรงนี้เพิ่นก็จะต่อชานออกมานะคะ พี่น้องเป็นเป็นลานค้านั่นแหละเนาะค่ะเนาะโครงสร้างนี่ก็เป็นเป็นเหล็กทั้งหลังเลยนะคะเหล็กนี่ก็เป็นเหล็กกาวาไนนะคะ พี่น้อง
แม่น
เสาก็เป็นเสาปูนนะคะ ในงบประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะค่ะเนาะซึ่งแม่เจ้าของบ้านเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้ซอยซอยสร้าง
ซอยสร้างน้ำนา
ค่ะ ต่างซอยกันนำเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
จ้างจ้างสร้างเพิ่นมาผู้เดียวบัดนี้ลูกมันก็ซอยเฮ็ดซอยหยังเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้องด้านข้างหลังคาก็ยื่นออกมาประมาณหนึ่งเมตรเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องพามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะซึ่งเพิ่นก็ดัดแปลงเป็นร้านค้านำเนาะค่ะพี่น้องก็อยู่ที่บ้านบ้านหยังคะนี่เดี๋ยวสิโปรโมทร้านนี้นะอยู่บ้านหยังคะ
แม่อยู่บ้านโนนกลาง
บ้าน ตำบลสังเมก
ตำบลสังเมก
ค่ะพี่น้องอ่าร้านค้านะคะของคุณแม่เพิ่นก็อยู่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนกลางนะคะตำบลสังเมกนะคะอำเภอกันทรลักษ์
ทางเป็นเงินสูง
จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะนี่ก็คือเป็นบริเวณด้านด้านร้านค้าเนาะค่ะพี่น้องรวมประตูนะต่างทุกอย่างนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าของในร้านนี่บ่ได้รวมในหนึ่งแสนห้าหมื่นเด้อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ่ได้รวมนะคะอันนี้เพิ่นก็
อันนี้นี่เฮียนอยู่
ลงทุนต่างหาก
ห้างเขานี่
ประมาณนี้เนาะค่ะ
ลูกแจ็คบ่สร้างลูก
ตรงนี้ตรงนี้กะตรงไผ่ยานี่รวมบ่คะนี่แม่ ตรงไผ่ยานี่บ่ได้รวมเนาะ
บ่ค่ะ
ค่ะตรงไผ่ยาด้านด้านข้างกับด้านหน้านี่ก็บ่ได้รวมนะคะพี่น้องตรงนี้เพิ่นต่อเติมต่างหากเนาะค่ะสวยอยู่ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนี่คือบ่ได้ติดฝ้าบ่ได้ปูกระเบื้องบ่ได้ทาสีนะคะพี่น้องก็เฉพาะที่เห็นอยู่อ่าตอนนี้นะคะ ขอบหลังคาก็เป็นสีเขียวนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะสวยงามอยู่ค่ะในงบหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะรวมค่าช่างนะคะ ก็คือคันพี่น้องท่านใดนะคะอยากจะประหยัดงบเนาะค่ะในการสร้างบ้านนะคะก็แนะนำว่า เฮ็ดเอาเองนำนะคะแล้วก็จ้างสร้างนำจังซี่ก็สามารถประหยัดได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง สวยอยู่ค่ะ เป็นทรงที่พี่น้องเฮานะคะอาจจะมักหลายเนาะค่ะทรงนี้เนาะ ตรงนี้เพิ่นก็ประยุกต์เป็นร้านค้านำนะคะแล้วก็เป็นบ้านนำเนาะค่ะอยู่นี่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ได้พามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะในงบประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ